ให้ระวังใจของเราให้ดี อย่าไปจืดไปจางกับ ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วด้วยความแม่นยำเราอย่าไปจืดไปจางแล้ว ลบล้างไปเสียจะเท่ากับลบล้างตัวเองให้หมดคุณค่าหมดราคาเหลือแต่ซากมนุษย์ทั้งเป็นที่ลงลมหายใจอยู่นี้เท่านั้น ครั้นเวลาตายแล้วจัดจิตใจไม่เคยตาย นี่แหละจะพาเราลงไปแดนแห่งความทุกข์ความทรมานจากผลแห่งบาปกรรมที่สร้างไว้แล้วจนกระทั่งถึงนรกอเวจี สัตว์ตัวใดเขากลัวกันทั้งนั้นเรื่องความทุกข์ความทรมานจนกระทั่งสัตว์ตกนรกอเวจีเขาก็ทราบกันหมดแต่เมื่อทราบนั้นเป็นทราบเวลาเข้าไปโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วสายไปแล้วแก้ไม่ตก นี่เรายังอยู่ข้างนอกให้พยายามแก้ไขพิจารณาเสียตั้งแต่บัดนี้โดยถือธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องชี้แนวทางให้พากันละกันถอนตามที่ท่านสั่งสอนไว้แล้วนั้น เราจะเป็นคนดีขึ้นมาเป็นลำดับ